ไก่หมักซีอิ๊วค่ะกะทิพริกไทย ใส่กระทะ เป็นเนื้อสะโพก เป็นสะโพกไก่ค่ะ ไม่ได้ใส่น้ำมันเยอะแต่น้ำมันไก่มันออก ทอดนานมันก็จะแข็งค่ะ ก็ทอดแค่นี้ พอให้เหลืองๆ กินกับแจ่วด้วยค่ะ แจ่วพริกป่นน่ะ ไก่ทอดกินกับแจ่วพริกป่น ค่ะก็สิจบคลิปไว้แค่นี้ละค่ะ ไก่หมัก พริกไทยแล้วก็หมักซอสค่ะ เอามาใส่กระทะเอฟลอน ทอดน้ำมันหน่อยๆค่ะ กินกับแจ่วพริกป่น หรือว่าแจ่วบ้านเฮาเนาะค่ะพริกป่นเอามาคนบีบมะนาวเนาะค่ะ ส่ำนี้ล่ะค่ะ ขอบคุณหลายๆที่เข้ามาติดตามไปละค่ะ